นี่
ด้านขวานะคะ
คนสวย
โอ้
เลขนะคะ
หลาบูบูรออยู่นี่นะ
เขาเรียกขนมน้ำตาลใช่ไหม
นะ อ้อนคุณพ่อเร็ว
สายไหมครับผม
เขาเรียกสายไหมเหรอ
คุณพ่อมีเป็นนักยิง
ครับผม
อ๋อนี่มีหลายสี
กระปอมเก่านะเนี่ย
ใหม่นะคะ3 ใบ
ดู
พ่อมายิงให้น้องเร็ว
20 บาท
อันนี้เป็นส่วนผสมของน้ำตาลใช่ไหม
แม่นบอกเปลี่ยนใจแล้วมาใหม่เด้อหนูรออยู่
ตาครับผม
อ๋อเป็นน้ำตาลแล้วก็ผสมสีเนาะ
นี่เด้อแม่ เด้อแม่เด้อ
ใช่ครับ
3 ใบ 20
แต่เป็นสีอาหารเนาะ
ใช่ครับ
2 4 5 5สี นี่ทุกคนนี่ใหญ่มากดูดิ งานงิ้วงานงิ้ว งานงิ้วท่าพระ นี่ อ๋อแล้วเขาก็ไปใส่ในนั้นเหรอ
ใส่ถุงครับผม
อ๋อเพื่อไป บังคับขนาดมัน
บังคับมันให้มันเข้าถุงได้
อ๋อให้มันเข้าถุงได้อ๋อแบบนี้ เออเขามีขนาดถุงของเขาพอดีเลย นี่เราก็ใส่ไปอย่างนี้ปึ๊บ หนึ่งกระบวย มัน กรรมวิธีมันยังไงมันงงๆเนาะเขาใช้ความร้อนเหรอ
ความร้อนใช้ความร้อนครับความร้อนละลายน้ำตาล
ความร้อนนี่คือแก๊สเหรอ
ไม่ครับไฟฟ้าครับ
เป็นไฟฟ้าเหรอ
ใช่
อ๋อเขาใช้เป็นไฟฟ้า
แม่คะ เฮียมี
ความร้อนละลายน้ำตาลให้มัน
คุณสาวภรรยาบ่มีลูกบ่
เป็นผง
นี่ตุ๊กตา
น้ำตาลโดนความร้อนละลายปุ๊บ
อีหลีติ
แรงเหวี่ยง
ป๊า
อ๋อเหรอ
ดว่าน่าเสื้อรอ
แล้วเป็นละออง
มา
สมา
ขึ้นมา
โดนอากาศความเย็นก็จับตัว
ร์ทแมนกว่านี้เฮียมายิงปืนบ่คือล็อกบ่แม่น
โอ้โห แล้ว
แม่นบ่คันเปลี่ยนใจละมาเด้อ
ถ้าทำได้ไม่ได้เป็นพันๆลูกเลยเหรอถ้าทำน้ำตาลหมดนั่นน่ะเนาะ
จ้า
อ๋อไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึง
น้ำตาลเยอะขนาดนั้นนะ
ใช่ไม่ถึง
อ๋อเหรอ นี่
หมายเลขตัวแรกนะคะเลข 6ค่ะ
อ๋อ แบบนี้เขาขายอันเท่าไหร่อ่ะ
หมายเลข 6นะคะเบอร์6
30เหรอโอ้
หมายเลข6จ้า
เด็กๆชอบกินนะ
หมายเลข6นะคะเลข6เลขต่อไป 21
นี่ เขาก็ไปใส่นี่ปั๊บ
หมายเลข 21นะคะ21
อ๋อ เนี่ยมาดูวิธีทำ
หมายเลข 21 จ้า 21
นี่ แล้วก็จะใส่ถุง แล้วก็เอาเชือกเอายางรัด
เลขต่อไป 18
อ๋อ
หมายเลข18นะคะ18หมายเลข 18
เขาจะมีชื่อแต่ละกลิ่นเหรอ
ใช่ครับ
สีน้ำเงินชื่ออะไร
สีน้ำเงินนี่เป็นบลูเบอร์รี่ครับ
บลูเบอร์รี่
เลขต่อไปเลข 2
ชมพู
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สีม่วงองุ่น
องุ่น
สีส้ม
หมายเลข2
ก็เป็นกลิ่นส้ม
กลิ่นส้ม
หมายเลข 2 จ้ะ
แล้วก็มะนาว
เขียวคือมะนาวอ๋อมันมี5สี
หมายเลข
นี่
เลขต่อไปนะคะหมายเลข20 20บิงโก ตรงกลางร่องนะคะ เดี๋ยวเตรียมกลับมาเลือกรางวัลได้เลยนะรอบนี้รางวัลจะตรงด้านนี้ก่อนนะคะ
อ๋อ
รอบใหม่จ้า3ใบ
ไม่เคยเห็นน้ำตาลมันมาดู
3ใบ20นะคะ3ใบ20 บาท เอามานั่งได้เลยนะคะแวะก่อนได้เลยจ้า
<laughs> นี่ โอ้อันหนึ่งก็30 บาททุกคนเนี่ย
เดี๋ยวเลยค่ะจับจองเลือกที่นั่งได้เลยนะคะ
ผมก็ ไม่ค่อยได้เห็นแบบใกล้ชิดแบบนี้เลยนะที่เวลาเขาทำนะ
3ใบ20 3 ใบ
อันนี้เขาทำโชว์เลยนะ
ตุ๊กตาตัวใหญ่เลยนะ
ส่วนมากจะเจอเขา ทำสำเร็จแบก
ทำสำเร็จมาแต่ร้านเนี่ยเขาจะทำโชว์
ยิงตกรับตุ๊กตากันเลยจ้า
อยู่บน ที่งานเลยงานงิ้วเลย เนี่ย ใครไม่เคยเห็นนะเนี่ยเขาเทใส่เข้าไป แล้วก็
ได้เลยค่ะ3ใบ 20 นะคะแวะก่อน
จะมีไม้อันนึงเอาไว้คอยทำเป็นด้ามมันแล้วก็ปั่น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  ให้มันเข้ารูป เอาแล้วมันไม่กระจายทิ้งไปมั่งเหรอ
ทิ้งครับผม
เชิญเลยค่ะ 3ใบ
อ๋อมัน
ก็
20
ได้น้ำตาลนะครึ่งครึ่งครับ
ครึ่งครึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
มันระเหยไปไหนมันระเหยขึ้นอากาศ
นี่ไงครับก็ติดตามกล่อง
3ใบ20นะคะเลือกได้เลย
อ๋อ เข้าจมูกเจ้ามั่งไหม
เข้าดิ
อ้าวจริงเหรอ
ยิง
อ้าว
เหนียวครับกลับต้องอาบน้ำ
ตกรับตุ๊กตากันเลยนะจ๊ะ
จริงเหรอ
เหนียว
โอ้
ฟุ้งครับผม
ตกแบบนี้รับตุ๊กตากันเลยนะ
นี่
ตัวใหญ่กันเลยนะ
เขาทำแบบนี้ แล้วทำไมไม่ทำแบบผสมกันสามสีเป็นลุงอ่ะสี่สีห้าสีทำได้ไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กันเลยนะจ๊ะ
ใช่ครับ
อ๋อเคยทำอยู่เหรอ อ่า
คุณพี่จ๋าตัวเล็กเรา อายเขาตัวใหญ่ไปเลย
<laughs> ยังไม่ถ่ายเลย
พี่เปลี่ยนใจแล้วกลับมานะรอตรงนี้นะ
<laughs> เออ โอ้อันใหญ่เหมือนกันนะ
บังคับเข้าเท่าเดิม
มาดิมายิงดิเร็วเดี๋ยวพี่สอน
อ๋ออันใหญ่แค่ไหนเขาก็บังคับให้เท่าเดิมแบบนี้
ตุ๊กตาตัวใหญ่ไหม
เนี่ยเขาเรียกสายไหม สายไหม สายไหมหลากสีมีห้าสีทุกคน ว้าชื่อร้านเขาไม่มีชื่อร้านไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีชื่อร้านเออเขาทำขายกันสองคนผัวเมียนะเนี่ย
นะคะได้กระแสเสียงเรียนเชิญนะคะ3ใบ 20 นะคะแวะก่อน
อ๋อ สีสันสวยงามครับ